สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ะต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องยายไพช่วงนี้งานเร่งเนาะค่ะเลยบ่ค่อยสำบายนำเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเนาะต่อไปอ่านอยู่ได้พี่น้องเนาะอันนี้มาเบิ่งแนวทางแรกเลยเนาะค่ะพี่น้องเป็นแนวทางเลขดับหน่วยบนนะคะดับเฉพาะหลักหน่วยงวดที่แล้วอ่าดับศูนย์ผ่านนะคะของแอสตางค์เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับหาห้าไม่มาหลักหน่วยบนว่าสั่นพี่น้องคะผู้ใดมักแนวทางเลขดับประหยัดงบเนาะค่ะแคปหน้าจอถ้าผู้ใดมักหากะจวดจาดได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคู่โตดล่างนะคะเด่นล่างไปกลับเนาะจ้ามีสองศูนย์ สองห้า สามศูนย์และสามห้ามักสามยังกะจวดจาดได้น้ำเพิ่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของแอดฟินนิกพี่น้องคะเพิ่นยังเหลือลวกอีกอันนึงอยู่เด้มื้ออื่นนะคะพี่น้องที่เพิ่นให้งวดที่แล้วหกสี่หนึ่งอ่ะนะพี่น้องนะอ่าถ้ารอเบิ่งอีกรอบนึงนะจ้ะมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งโค้งสุดท้ายถ้าเจ็ดมานะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามและเจ็ดเก้ามักเจ็ดยังกระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอสตางเด่นบนล่างนะคะเด่นบนล่างแอสตางพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าแปดกับสองสูตรนี้เขาดีได้พี่น้องเลขเด่นแอสตางสูตรเลขวิ่งสูตรนี้เขาดีเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มราชเทวีบอกบอกว่าวิ่งลูดบนสามกับสองข้างล่างหนึ่งกับเก้าพี่น้องเอาง่ายๆถ้าหนึ่งยายภาษีดับเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็สิเหลือแต่เก้าตัวเดียวแขนๆพี่น้องเก้าอีหยังก็ว่าไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าซีสีมาว่าสั่นพี่น้องคะสำหรับตำไทยเนาะค่ะแอดมายมแดงแล้วว่าซีอีหยังเนาะว่าสั่นผู้ใดมีซีอีหยังดีก็จวดจัดขันเขาเลขฝันกับยายไผกับซีช่วงแล้วเนาะพี่น้องเนาะจวดไปเลยนะคะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าเอาขอโทษได้หลายเนอะนี่ปลาแดกบองเนาะพี่น้องผู้ใดมักสั่งใดนะคะทักไปทางเพจยายไพรสีชาแนลใดเนาะพี่น้องเนาะปลาแดกบองแซ่บๆพี่น้องค่ะมีแบบสุกและแบบดิบพร้อมเนาะค่ะเนาะมาเบิงแอดบีวันหน้านะคะเพิ่นบอกว่าเด่นบนเนาะค่ะเด่นสาม สาม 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 สี่ สาม ห้าเพิ่นน่าจะเน้นสามสามเนาะสี่ สาม สาม สี่ สาม ห้าไอ้สี่ สาม สี่ สี่ สาม ห้านะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางเอ่อ ของแอดบีวานาเพิ่นบอกว่าวิ่งศูนย์ลางว่าสั่นพี่น้องฟาดศูนย์หกตัวเดียวแขนแขนพะนะเอ้ามากระจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของ เอส บี วันนานะคะเม็ดเดียวศูนย์หกจวดจาดได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าข้อมูลแอดเด็กหน่อยสายแข็งว่าสั่นเด่นบนล่างนะคะหรือว่าแนวทางของลุงศรีเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าสี่สิบงวดแล้วเพิ่นบอกว่างวดนี้ว่าสั่นงวดที่แล้วสี่กับเก้ามา มาสี่เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าหกกับหนึ่ง นะคะพี่น้องค่ะหกกับหนึ่งตัวไหนจะมาว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นตัวเดียวว่าสั่นพี่น้องสำหรับดังเมสไซน้องงวดที่แล้วเด่นศูนย์งวดนี้เด่นหกนะคะน่าจะแนวทางเด่นบนเพิ่นบ่วิ่งตัวเดียวว่าสั่นพี่น้องค่ะดังเมสไซเนาะหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นไหมานะจ๊ะหนูน้อยสวรรค์หายไปโดนว่าสั่นพี่น้องโดนบอกเนาะพี่น้องเนาะ เอ่องวดนี้เพิ่นบอกว่าหกฟาดไปหกหนึ่งตัวเดียวแขนๆว่าสั่นพี่น้องสามหกหนึ่ง สามหกแปดพะนะพี่น้องค่ะเอาหกศูนย์ หกสอง หกสามและหกแปดมาหกได้กระจวดจาดแต่ว่าเพิ่นเน้นตัวนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางมาเร็วเนาะมาเร็วบอกว่าอ่าข้างเทิงหาเก้าสี่ สี่ห้า สี่เก้าและห้าเก้าว่าสั่นพี่น้องเนาะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางล่างแนวทางล่างบอกว่าเด่นสอง สอง แปดว่าสั่นพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเหนือใต้รถทั่วอ่ารถทั่วไปใต้กับไปเหนือว่าสั่นพี่น้องเอามาเบิ่งไปเหนือก่อนเนาะไปเหนือเพิ่นน่าจะเน้นหนึ่งเจ็ดสาม อ่าหนึ่งเจ็ดสาม สามเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสามเพิ่นเน้นเจ็ดสามเนาะพี่น้องอ่าไปใต้เด่นศูนย์กับหาเนาะแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดจอยนะคะแอดจอยจ้าว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเด่นบนเจ็ดพี่น้องเจ็ดหยังกระจวดจาดดำเพิ่นได้เนาะเพิ่นมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดอ่าเจ็ดสี่ เจ็ดห้าและเจ็ดเก้า สามตัวเพิ่นก็มีเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับลางดับสามว่าซั่นน่าจะเป็นชื่อว่าแจ็คเมืองการบ่พี่น้องคันขอโทษขออภัยเด้อคันอ่านผิดโดยแย่ไผบ่อ่าบ่ปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนเหลือซ้ำนี่แอดอ่าเจเน็ตเพิ่นตัดมานะคะพี่น้องคะเพิ่นตัดมานะจ๊ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะเอ่อเพิ่นบอกว่าสามเจ็ดแปดหน่วยบนอย่างเดียวเด้มาตัวใดตัวหนึ่งเฉพาะหน่วยบนนะคะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นหน่วยล่างนะคะเด่นหน่วยล่างของแอดนั่นเนาะพี่น้องงวดที่แล้วสี่ห้าหกมาหกเนาะจ้ะงวดนี้ก็สี่ห้าหกคือเก่าตัวใดสิมาหลักหน่วยล่างว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอาจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดจักรพลว่าซั่นพี่น้องค่ะแอดจักรพลเราว่าจังซี่ล่ะพี่น้องเอ่อเราให้มานะคะเพิ่นบอกว่าอ่าหนึ่งสามห้า หนึ่งสามหก สามห้า สามหก เก้าสองและเจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปัญหาว่าซั่นสกสกสองเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์นี่เด้พี่น้องสี่เก้าสามศูนย์นับสี่หนึ่งพะนะพี่น้องอ่ะเอาไปตีเบิ่งนะคะสกสกสสเสือกับสสลานะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปริศนาอีกแล้วศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสองนะคะพี่น้องคะปริศนาเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเลขคู่โตดอยู่ที่สองเก้าเก้าสองประมาณนี้แหละพี่น้องเอาไปจวดจาดน้องเบิงนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเซียนท่าทรายเด้พี่น้องเซียนท่าทรายเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นเก้าร่องศูนย์ว่าซั่นสำหรับแนวทางเซียนท่าทรายเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าไอ้หม่ำไอ้หม่ำบอกว่างวดนี้เด่นห้าและหกนะคะสำหรับแนวทางของไอ้หม่ำเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างมาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข้าจริงอันนี้เข้าจริงยายไพ่การันตีได้ไม่ได้แก้ตัวเลขนะคะพี่น้องคันผู้ใดได้เบิ่งสูตรนี้แคปอ่าคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะอ่าสองตัวล่างแอตตาน้องงวดที่แล้วสี่ห้าสี่หกนะคะงวดนี้หกสองหกสามมาสั่นพี่น้องเอามาตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะหกสองหกสามสำหรับแนวทางสองตัวล่างของแอตตาเนาะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าชุดพิเศษมาปิดท้ายด้วยแนวทางชุดพิเศษแนวทางของอัน มังกรเมไลเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์มังกรเมไลมันบอกว่าศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม เก้าข้างเทิงสามห้ากับสามเก้าข้างล่างอ่าหกแปดกับเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นใดเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เขามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า